เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกค่ะ เมื่อเครื่องบินโดยสารแบบโบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ ของสายการบินแอโรฟลอตของรัสเซีย เที่ยวบินจากภูเก็ตสู่มอสโก เกิดปัญหาขัดข้อง ต้องบินวนนานกว่า ห้า ชั่วโมง ก่อนที่นักบินจะสามารถนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัยที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เที่ยวบิน เอช ยู สองเจ็ดเจ็ด ของแอโรฟลอตจากเดิมมีกำหนดออกจากสนามบินภูเก็ตในเวลาบ่ายสามยี่สิบค่ะ แต่เกิดปัญหาขัดข้องทำให้เที่ยวบิน delay และได้ออกจากสนามบินภูเก็ตเมื่อเวลา สี่โมงสามสิบห้า นาทีของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่หลังจากขึ้นบิน นักบินก็พบว่าระบบเก็บล้อเครื่องบินมีปัญหา เนื่องจากฝาครอบล้อไม่ปิด นักบินจึงต้องทำการบินวนนานกว่า ห้า ชั่วโมง ที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุต และ หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต ก่อนที่นักบินจะขอแจ้งเปลี่ยนเส้นทางไปลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งมีรายงานแจ้งว่าการขอลงฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิทำให้นักบินจำเป็นต้องบินวนเพื่อเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อลดปริมาณน้ำหนักเครื่องให้เหมาะสมแก่การลงจอดฉุกเฉิน โดยเป็นไปตามหลักความปลอดภัยขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เอ โอ ค่ะ หลังจากทำการลดปริมาณน้ำมันได้ตามข้อกำหนด นักบินได้ประสานหอควบคุมการบินสนามบินสุวรรณภูมิ และสามารถนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย เมื่อเวลา สามทุ่มสิบสาม นาทีค่ะ ขณะที่ทางสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้ให้การช่วยเหลือดูแลผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดเป็นอย่างดี หลังจากที่เครื่องลงจอด เบื้องต้นนะคะ ทางสนามบินสุวรรณภูมิก็ได้ประสานนำลูกเรือ สิบห้า คน และผู้โดยสาร สามร้อยสามสิบเอ็ด คน เข้าพักโรงแรมภายนอกสนามบิน และทางสายการบินแอโรฟลอตจะประสานจัดเที่ยวบินใหม่ เพื่อนำผู้โดยสารทั้งหมดเดินทางไปยังกรุงมอสโกในภายหลัง ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดข้องกับเที่ยวบิน ยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนค่ะ หลังจากที่ได้รับการรายงานเหตุนะคะ ดอกเตอร์เกียรติ กิจมานะวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ได้สั่งการให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เตรียมการรองรับเหตุฉุกเฉิน โดยให้ดำเนินการตามขั้นตอนแผนเผชิญเหตุ จนเที่ยวบินดังกล่าว สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยค่ะ